วัตถุดิบอยู่ตรงกลางนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น obsidian ใช่ไหมไหนดูซิทำอะไรได้ครับขุดไปโอ้โหคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ย เอาล่ะก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับถ้าใครอยากมาเป็นชาว killer ด้วยกันนะครับผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไปขึ้นเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็เจอ mod ที่แบบว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับนั่นก็คือ OP Block นั่นเองครับผมอ่ะก็คือแบบเราน่าจะ craft บล็อกที่แบบว่าโคตรโกงได้นะครับผมเอาเป็นว่าเจ้าวันนี้ซื้อไปเลยละกันนะครับไม่รีรอครับผมอยากรู้แล้วว่ามันจะสนุกหรือเปล่าเอาละฮะเจ้าวันนี้เนี่ยเราเข้ามาในโลกแล้วนะครับผมไหนดูซิมีอะไรบ้างฮะเฮ้ยมีขึ้นมาด้วยว่ะ OP Block นะครับผมโคตรเท่เจ้านี้เหมือนเราจะเจอเป็นแบบว่าบล็อกแอปเปิลทองอย่างนั้นเหรอฮะแต่ยังไม่ขุดแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาดูป้ายก่อนว่าแบบมีอะไรแนะนำหรือเปล่าสวัสดีครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบอย่าลืมให้คะแนนอย่างนั้นเหรอแล้วก็ช่องทางในการติดตามนะครับผมด้านเนี้ยอันนี้คืออะไรอ๋อนี่คือแบบอย่างอื่นเนี่ยที่เขาสร้างไว้ใช่ไหมก็สามารถไปดูได้นะครับโอเคซึ่งเราก็จะได้อุปกรณ์พื้นฐานมานะครับผมเป็นกรอบหนังเหรอใส่ไว้ก่อนแล้วกันเผื่อได้อันตรายนะครับแล้วก็หนังสือหนึ่งเล่มเหรอฮะคืออะไรเนี่ยน่าจะเป็นสูตร craft หรือเปล่า Animal นะครับอ๋อนี่ไงถ้าจะเป็นบล็อกสัตว์เนี่ยก็จะเป็นเหล็กกับเนื้อเหรออันนี้ beacon นะครับเฮ้ยมีบล็อกเยอะจังวะบล็อกเหมืองก็มีเหรอฮะอะไรวะเนี่ยบล็อกทะเลทรายนะครับเอาเป็นว่าขอสำรวจก่อนแล้วกันสวัสดีครับที่นี่มีอะไรสำรวจหรือเปล่าเหมือนจะเป็นแบบว่าห้องเหมืองนะครับเนี่ยซึ่งจากที่ผมดูเนี่ยเหมือนแบบในโลกนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะมีวางไอ้บล็อกพวกนี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาไล่จากอันแรกเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาล่ะอันนี้ก็จะเป็นบล็อกแอปเปิลทองใช่ไหมครับไหนดูซิมัน craft ยังไงครับผม enchant apple เหรอนี่ไงใช้เหล็กล้อมรอบนะครับกับทองหนึ่งอันเอ้าเดี๋ยวนะไม่เห็นมีส่วนประกอบของแอปเปิลเลยมันจะได้มายังไงวะลองขุดเลยแล้วกันครับเฮ้ยคุณผู้ชมขุดแล้วก็ได้เป็นแอปเปิลทองแบบนี้เลยนะครับได้กี่ลูกเนี่ยโอ้โห9ลูกเลยเหรอเยอะจัดคุณผู้ชมเฮ้ยแล้วอันนั้นน่ะเหมือนว่าจะเป็นแบบบล็อก portal เหรอฮะเฮ้ยมีอย่างงี้ด้วยไหนดูซิทำอะไรได้บ้างฮะขอดูสูตร craft ก่อนเลยอันนี้ไง portal ของเราครับผมรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยจะใช้เหล็กล้อมรอบนะครับแล้วก็แบบวัตถุดิบอยู่ตรงกลางนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น obsidian ใช่ไหมไหนดูซิทำอะไรได้ครับขุดไปโอ้โหคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ย รอบๆของเรามันก็จะกลายเป็นแบบประตู Nether ยักษ์ไปเลยนะครับโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวผมได้ยินเสียงร้องอะไรสักอย่างฮะเหมือนว่าแบบน้องหมูโดนเหรออะไรอะเดี๋ยวเฮ้ยแต่ประตูใหญ่จริงอะไรจริงครับ What the fuck พอดูแบบนี้เนี่ยเหมือนเราอยู่ในเขตแดนอะไรอย่างนี้เลยฮะโคตรเฟี้ยวคุณผู้ชมเอาเป็นว่าไหนขอลองแวะไปดูดิมีอะไรหรือเปล่าว้าไปว้าไปมาแล้วฮะคุณผู้ชมผมว่าที่นี่เนี่ยมันจะปกตินะครับผมสังเกตว่าแบบไม่มีพวกบล็อก OP เนาะเอาเป็นว่ากลับแล้วกันโอเคเราจะไปลุยที่โลกนู้นต่อครับผมเฮ้ยเดี๋ยวอยู่ที่ไหนวะเนี่ยงงไปหมดแล้วนะครับโอ้โหอย่างต่อไปอย่างต่อไปเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะไม่เคยเห็นนะครับมันจะเป็นอาหารหรือเปล่าอ๋อเนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะ craft แบบนี้เลยนะครับใช้เป็นขนมปังเหรอก็ขุดไปดิครับเจ้านี้โอ้โหคุณผู้ชมอาหารผุดมาเต็มเลยครับอะไรวะเนี่ยขนมปังโคตรเยอะโอ้โหเจ้านี้คือไม่อดตายแล้วนะฮะเยี่ยมไปเลยแต่ว่าแบบแค่ craft แค่นั้นอ่ะไม่ได้ของกินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ รวยเกินคุณผู้ชมด้วยขนมปังดิได้มาเป็นชุดเลยฮะเอาล่ะอย่างต่อไปอันนี้ก็จะเป็นแบบ portal เหมือนกันนะครับผม <laughs> ยังไม่ขุดละกันนะครับเดี๋ยวแถวนี้มันแบบกลายเป็นเขตแดนแบบนั้นอีกนะครับผมสำหรับอย่างต่อไปอันนี้ก็จะเป็นบ้านเหรอครับด้านบนก็จะเป็นแบบเหมือนแผนที่หมู่บ้านหรือเปล่าอันนี้คุณผู้ชมก็จะเป็นบล็อกหมู่บ้านนะครับผมไหนดูซิขุดไปเลยเอาล่ะเหมือนรอบๆเนี่ยมันกำลังสร้างหมู่บ้านขึ้นมานะครับเฮ้ยจากป่าที่ไม่มีอะไรกลายเป็นหมู่บ้านเลยเหรอสวัสดีครับลุงลุงเพิ่งเสกมาใช่ไหมเนี่ยโอ้โหดูในบ้านนะครับแจ๋วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวลามาตายเฉยก็คือแบบเป็น structure หมู่บ้านขึ้นมาเลยนะแต่แบบถ้าเราเสกในพื้นที่ที่แบบไม่ค่อยเหมาะสมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับดินมันจะอุดอยู่ด้านในเหรอแล้วก็ด้านนี้เนี่ยจะเป็นฟาร์มเนี่ยครับผมโอ้โหมาถึงก็คือแบบปลูกให้ครบเลยใจดีจังเลยฮะซึ่งนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านของจริงนะแต่ว่าถ้าไล่แบบนี้เนี่ยน่าจะเสียเวลานะเดี๋ยวเรามาไล่เสกกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมไหนดูซิมันมีอะไรบ้างฮะโอเคอย่างต่อไปครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบพีระมิดนะครับดูจากรูปก็น่าจะรู้แหละขุดไปเลยไหนดูซิเป็นยังไงครับเฮ้ยเดี๋ยวมันมาสั่นขนาดเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมมันกำลังสร้างพีระมิดขึ้นมาเลยฮะโอ้โหเสกแบบนี้เลยเหรอไหนดูซิมีของครบหรือเปล่านะครับข้างล่างนี้นี่แบบนี้เลยครับผมแล้วถ้าผมขุดอันนี้ต่อล่ะอันนี้เหมือนจะเป็นดอกไม้นะครับลองซะหน่อยละกันขุดไปครับผมเฮ้ยมันก็ดูนิ่งๆนะไม่มีอะไรหรือเปล่าฮัลโหลน่าจะเป็นแบบว่ารอบๆนี้เนี่ยกลายเป็นดอกไม้นะครับนี่ไงสำหรับอย่างต่อไปเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเหมือนจะเป็นแบบว่าเกราะเพชรนะครับขุดไปเลยคุณผู้ชมพี่ชาโอ้โหคุณผู้ชมเหมือนมีพลังเนี่ยมารวมกันตรงนี้นะครับแล้วก็กลายเป็นเกราะครับผมโอ้โหนี่มันของ OP นี่หว่าเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับเจ้าวันนี้เอ้ากางเกงไปไหนวะของมันไม่ครบเซตอะแต่ว่าแต่ละอันเนี่ยคือแบบของจริงเลยฮะดูดิการระดับ4อะไรแบบนี้เลยนะครับผมถ้าเจอ monster ก็ไม่กลัวครับซึ่งถ้ามีเกราะเนี่ยก็ต้องมีอาวุธดิครับเอาล่ะไหนดูซิอาวุธของเราจะได้เป็นอะไรครับนี่รวมพลังมาที่ดาบครับผมได้เป็นดาบ knockback 20นะครับโอ้โหสุดยอดเลยตอบอะไรดีวะเนี่ยกระเด็น20เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มีอันนี้ด้วยเหรอเหมือนจะเป็นแบบว่ารูป pickaxe เนี่ยกับเพชรนะครับขอลองหน่อยนะครับผมโอ้โหได้อุปกรณ์ netherite เลยเหรอไหนดูซิเฮ้ยแต่ละอันนี่คือแบบเอฟเฟกต์25เลยนะครับมันจะเยอะไปหรือเปล่าเปลี่ยนของเลยจ้ะวันนี้ได้ของเทพเจ้ามาแล้วซึ่งดาบ knockback ของเราเนี่ยเราจะมาลองตบ villager เลยครับ3 2 1ไปดิครับผมโอ้โหกระเด็นโคตรไกลอะไรวะน่ะแล้วถ้าเป็นแบบไอ้เจ้านี่แหละฮะจะกระเด็นข้ามฟากได้หรือเปล่าไปดิครับเอาเฮ้ยตัวนี้ไม่ไปว่ะไม่ไปเหรอฮะไม่ไปเหรอเฮ้ยเฉยมันจะสู้ไม่ได้ว่ะหนีแป๊บคุณผู้ชมไม่อยู่แล้วแล้วก็บล็อกอย่างต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นแบบว่าต้นไม้หรือเปล่าขุดไปดิครับเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นแบบต้นไม้ไทยเก่าว่ะเอ้ามี jungle ด้วยเหรอโอ้โหเจ้าวันนี้เราก็เล็บสับมายิกๆเลยครับใจเย็นนะเพื่อนเราก็ไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่นะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปฮะโอ้โหคู่กันเลยเหรอแต่ผมเลือกอันขวาแล้วกันนะครับนี่เหมือนจะเป็นเรือแบบว่า end ship เหรอไหนลองขุดดูซิสั่นอีกแล้วฮะเจ้าวันนี้สั่นอีกแล้วโผล่มาตรงไหนครับเนี่ยเฮ้ยด้านบนนี้ไงคุณผู้ชมโอ้โหมาแล้วฮะไหนดูดิของข้างในเป็นยังไงบ้างครับผมขุดเข้าไปเลยโอ้โหเดี๋ยว obsidian นี่คือแบบเราขุดได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอโกงจัดคุณผู้ชมเอาล่ะของข้างในนะครับอยู่นี่ไงมี shulker ด้วยเหรอฆ่ามันฆ่ามันนี่ก็จะมีของโกงให้เรานั่นเองครับแล้วก็ปีกนะครับผมเฮ้ยนี่ของเกงหน่อยมันล้นอ่ะแล้วก็อย่างต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนแบบการปลูกผักหรือเปล่าขุดไปดิครับผมสั่นอีกแล้วเฮ้ยปลูกแบบเป็นฟาร์มแบบนี้เลยอ่ะโอ้ฟาร์มโคตรใหญ่คุณผู้ชมดูดิทั้งใหญ่ทั้งสวยเลยฮะมันจะเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าตรงนี้เนี่ยปลูกไม่ถึงนะครับผมคือมันขุดดินเข้าไปไงเฮ้ยแจ่มว่ะอยากได้ฟาร์มนี่คือแบบเอาง่ายๆแบบนี้เลยอ่ะต่อเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบต้นไม้ทองแหละฮะไหนดูซิต้นไม้ทองเป็นยังไงนี่มันก็จะสร้างขึ้นมาแบบนี้เลยครับผมโอ้โห ต้นไม้ทองจริงด้วยดูใบไม้ดิกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับขอขุดได้ไหมอ่ะนี่ไงแอปเปิลทองเพียบครับผมโกงเกินอะไรวะเนี่ยเอาล่ะเราเข้ามาในเหมืองเลยดีกว่านะครับตอนแรกที่ยังไม่ได้เข้ามาใช่ไหมล่ะอันนี้ก็เหมือนที่เราขุดเมื่อกี้หรือเปล่าขุดไปปุ๊บนี่อ่ะแอปเปิลทองนะครับแล้วถ้าเป็นอ่ะอันนี้ล่ะเป็นรูปแบบ skeleton เหรอไหนลองดูซิเฮ้ยโหลดอะไรวะ what the fuck คุณผู้ชมอันนี้คือแบบเป็นเอ็กซเรย์นี่หว่าโอ้โหเอ็กซเรย์บอกว่าถูกกฎหมายนะครับไม่โกงครับผมเฮ้ยเห็นหมดเลยอ่ะก็คือแบบรอบๆนี้เนี่ยกลายเป็นกระจกหมดเลยเหรอโคตรแจ่มเฮ้ยนี่ไงเราเห็นตรงนี้ด้วยว่าแบบมีอีกบล็อกหนึ่งนะครับไหนไปดูดิมันจะเป็นรูปซอมบี้หรือเปล่าอ๋อนี่ไงรูปร่างมันเป็นกรง spawner นะครับไหนดูดิขออนุญาตลองนะครับผมต่อยไปเลยเฮ้ยเฉยเฮ้ยเดี๋ยวมันออกแบบนี้เลยเหรอเกินไปเกินไปอะไรวะเนี่ยเอา knockback ไปก่อนเลยครับ bye bye ไม่ยุ่งครับผมโหออกมาเป็นดง monster เลยอะแล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะอันนี้เหมือนจะเป็นแบบแร่รวมหรือเปล่าขุดไปดิครับโอ้โหเดดสันอีกแล้วกลายเป็นก้อนบล็อกแร่แบบนี้เลยครับเฮ้ยอะไรตัวนี้เนี่ยฮะบินไปไกลๆเลยไม่ต้องมายุ่งอันนี้ก็จะเป็นบล็อก TNT ครับผมนี่ TNT แบบนี้เลยใช่ไหมขุดไปดิครับได้มาเป็นแบบไฟแช็กหนึ่งอันเหรอแล้วอะไรกันฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้กลายเป็นก้อน TNT เลยเหรอก็จุดไปดิครับบ๊ายบายอยากเห็นความเละครับผมระเบิดไปเลยเจ้าวันนี้เรียบร้อยฮะแล้วเกือบตายเลยครับผมแรงจริงแรงจริงว่ะเอาเป็นว่าลุยต่อเลยละกันครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบบล็อกถ้ำนะครับผมนี่เห็นปะขุดไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวพอขุดแล้วเนี่ยมันกลายเป็นถ้ำเลยเหรอว่ะคุณผู้ชมดูดิมันเป็นทางลงแบบนี้เลยครับถ้ำเสกได้ด้วยมือเรานะฮะโกงเกินเอาล่ะขึ้นมาอีกนิดนึงครับผมเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะมองดูแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็น Warden หรือเปล่านะครับขุดไปเลยนี่ไงกลางมืดเลยครับผมแล้วก็อย่าบอกนะว่า Warden เนี่ยจะออกมาครับเฮ้ยของจริงว่ะไม่เอาได้ไหม Warden ไปไกลโอ้โหคุณผู้ชมไม่เอาไม่เอาโอ้เชิดตายแน่เลยฮะทำไงดีวะเนี่ยนึกออกแล้วเป็นครีเอทีฟกันดีกว่าโอเคครับผมน่าจะรอดนะครับอะไร Warden เอาเฮ้ยนี่เราตายได้ด้วยเหรอขนาดเป็นครีเอทีฟอะเกินไปว่ะโอเคไหนดูรอบๆสิก็จะมีบล็อกที่แบบยังไม่ได้ลองด้วยนะฮะอย่างเช่นอันนี้ครับผมเป็นบล็อกโต๊ะ enchant เหรอไหนขอลองหน่อยสิขุดไปเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นหนังสือครับผมแล้วก็แบบอุปกรณ์พร้อม enchant เลยเก็บมาแป๊บนึงฮะเฮ้ยข้างในมันเสียงดังอะปรับเป็น peaceful ไปเลยดีกว่ามะเนี่ยอะ peaceful ไปครับหายไปแล้วไหนดูซิอ่ะแต่ละอันก็คือแบบเป็นหนังสือ enchant ปกตินะครับผมนึกว่าจะเป็นของเทพแฮะแล้วถ้าเป็นอันนี้แหละครับเป็นกล่องเครื่องมือนะครับผมไหนลองกดดูดิเฮ้ยก็จะเป็นของ netherite นะครับเนี่ยไหนดูซิโอ้โหระดับ100เลยเฮ้ยอันนี้แบบโหดกว่าเดิมอีกเมื่อกี้ที่แล้วเนี่ยเป็น25นะครับระดับ100มันจะขนาดไหนเนี่ยขุดไปโอ้โหเร็วจัดคุณผู้ชมดูดิ ขุดรัวๆฮะเอาล่ะอันนี้เหมือนยังไม่ลองนะครับจะเป็นแบบว่าบล็อก netherite นะครับผมไหนดูซิเป็นยังไงนี่ไงรวมพลังอีกแล้วครับกลายมาเป็นดาบครับผม sharpness 1000คุณผู้ชมดู damage ดิ1,200เลยฮะโอ้ถ้าเจอ Warden เมื่อกี้เนี่ยใช้นี่ตบได้เลยนะโอเคถือไว้ก่อนอาจจะได้เรียก Warden อีกรอบนึงนะครับว่ะแล้วถ้าเป็นแบบอีกอันนึงอ่ะจะเป็นดาบแบบเดียวกันเลยหรือเปล่าอันนี้คือเป็นแบบว่า sharpness 1000เหมือนกันฮะนี่ไง Warden ก็มาดิวะเฮ้ยลืมมานึงผมลืมปรับตรงเนี้ยเป็นแบบว่า easy แล้วกันฮะออกมาแล้วครับผมแล้วก็ตบไปนี่ตายเลยคุณผู้ชมดาบเดียวจ่อนะฮะอย่างกับไซตามะว่าจะวันนี้เนี่ยขอกรอบใหม่ก่อนละกันนะครับเมื่อกี้มันหายไปครับผมปรึบเก็บมาเลยอันนี้ครบชุดหรือยังฮะใส่กางเกงโอ้โหอ๋อนี่ไงเรียบร้อยครับผม full set แล้วแล้วนี้ล่ะ Ocean Monument เหรอไหนดูดิมันจะออกมาตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับต่อยไปเลยสั่นอีกแล้วผมสั่นอีกแล้วเดี๋ยวมาเป็นทรายอย่างนี้เลยเหรอกำลังค่อยๆสร้างแล้วนะครับโคตรเท่คุณผู้ชมสร้างขึ้นมาแบบนี้เลยอ่ะแล้วข้างในมีอะไรหรือเปล่าฮัลโหล pickaxe เทพเจ้าครับผมขุดตรงไปเลยมาเด้นี่ไงคุณผู้ชมห้องตรงกลางนะครับซึ่งมันก็น่าจะมีทองใช่ไหมใช่เลยฮะโอ้โหเยอะจัดครับผมเอ้ามีต้นไม้ด้วยแสดงว่าแบบมันทับต้นไม้มาเลยปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วนี่บล็อกอะไรอ่ะ What the fuck แปลกๆว่ะลองกดดูแล้วกันนะครับจัดไปคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวนะเป็น beacon อย่างนั้นเหรอฮะโอ้โหใช่เลยว่ะก็จะสร้างมาเป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งแวะกดหน่อยดีไหมเนี่ยแปลงทองมานิดนึงครับปึ๊บขอเป็นแบบว่าspeed ละกันนะครับผมใส่เข้าไปประมาณนี้เลยเรียบร้อยฮะมันจะมีที่เรายังไม่ได้ลองอยู่อ่ะอย่างเช่นอันนี้นี่เองนี่แอปเปิลทองบอกว่าสีรุ้งเลยฮะไหนดูซิกดไปดิครับผมออกมาแล้วโอ้โหสีรุ้งจริงคุณผู้ชมอันนี้คือแบบแตกต่างฮะชื่อว่าอะไรอ่ะ Super Golden Apple เหรอต้องลองครับเจ้านี้มองอะไรครับมองอะไรครับนี่กินเข้าไปคุณผู้ชมดูพลังด้านขวาดิ <laughs> อย่างเยอะเลยครับมันเกินไปหรือเปล่าพลังอะไรมั่งวะอันนี้ครับผมก็จะเป็นพวกนี้เลยนะไหนดูซิเราจะทำการตบมันไปเลยครับผมนี่ทีเดียวตายฮะโคตรโหดเฮ้ยอันนี้รูปมังกรหรือเปล่ากดไปดิครับมังกรจะออกมาอย่างนั้นเหรอโอ้โหนี่ไงมีเอฟเฟกต์ด้วยฮะมังกรจุติหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยคุณผู้ชมมาแล้วครับแล้วเราจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ยฮัลโหลเอ้ามันหนีเข้าไปตรงนู้นแล้วอะเราจะสู้ยังไงวะขอดาบตบทีนึงอะได้เลยแต่ว่าเหมือนจะไปแล้วฮะโอเค bye bye แล้วกันอะไรวะนะโผล่มาปุ๊บแล้วก็หายไปเลยบอสของเราเอาล่ะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ลองนะครับเหมือนว่าจะเป็นเกาะนะครับผมไหนดูซิเกาะมันจะโผล่มาเลยหรือเปล่าสั่นมาแล้วครับเจ้านี้เฮ้ยเดี๋ยวนะด้านบนคือแบบกลายเป็นเกาะอย่างนั้นเหรอตะไวขึ้นไปดูแล้วว่ะ let's go เกาะลอยฟ้าฮะคุณผู้ชมมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยมีบล็อกเต็มไปหมดเลยว่ะอะไรวะเนี่ยคือแบบเราสามารถทำเกาะเพิ่มได้เหรอกดไปดิครับนี่ด้านบนก็จะเป็นอีกเกาะหนึ่งนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่เราเคยเห็นแล้วเนาะเฮ้ยนี่มีอีกอันอีกจัดไปดิครับ2เกาะเลยครับผมเจ้าวันนี้โคตรสูงนะครับแล้วก็โคตรเยอะเลยครับผมอะไรขนาดนั้นวะน่ะเยอะจริงดูดิมีหลายอย่างจัดเลยฮะเอาเป็นว่าเราอยู่ที่ตรงนี้ละกันนะครับผมวิวมันสวยดีครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น mod นี้เนี่ยก็สามารถซื้อตามได้เลยนะครับผมใน Marketplace นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ